Good morning, student. How are you doing? สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราเรียนบทที่ 1 และ 2 จบไปแล้วนะคะ ซึ่งบทที่ 1 เนี่ยเกี่ยวกับ about me นะคะ แล้วก็บทที่ 2 เนี่ยคือ unit 2 things around us นะคะจบกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อด้วยบทที่ 3 นะคะ unit 3 นะคะ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย My house, my house นะคะก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาสอบ dictation กันก่อนนะคะบทที่ 3 นี้ครูเพิ่ม dictation ให้ไปสอบวันละ 8 คำนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังนะคะ พร้อมแล้วไปสอบ dictation คำที่ 1 นะคะ Number one, my house, my house. Number two, beautiful, beautiful. Number three, room, room. Number four, bedroom, bedroom. Number five, kitchen, kitchen. Number six, bathroom, bathroom. Number seven, dining room, dining room. The last, number eight, living room, living room. ครบแล้วค่ะ ทั้งหมด 8 คำนะคะต่อไปนะคะ ครูจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูค่ะ จากภาพค่ะ นักเรียนเห็นอะไรเอ่ย บ้านใช่ไหมคะบ้านของฉันก็คือ my house, my house คือบ้านของฉันนะคะนักเรียนทราบไหมว่าบ้านของฉันเนี่ยหรือบ้านของนักเรียนเองเนี่ยมีห้องต่างๆมีห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีห้องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนคะหยิบหนังสือเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 25 นะคะ Open your book on page 25 เปิดหนังสือเรียนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนฟัง CD script นะคะ แล้วก็อ่านตามนะคะไปกันเลยค่ะ
Unit 3. My House.
CD Script 17 for Students Book. Activity 1. Look, listen, and say. Bedroom, bathroom, kitchen, dining room, living room. This is my house. There are many rooms in my house. We sleep in the bedrooms. We cook in the kitchen. We have breakfast, lunch, and dinner in the dining room. We take a shower in the bathroom. We watch TV in the living room.
จากที่นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือตาม CD script ไปนะคะเดี๋ยวครูจะพาอ่านอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับช่วยกันแปลไปพร้อมๆกัน พร้อมหรือยังคะ เอาดินสอชี้ตามด้วยนะคะ นักเรียนดูที่ในหนังสือเรียนค่ะ Unit 3 My House My House ก็คือบ้านของฉันนะคะA beautiful house A beautiful house ก็คือ บ้านนี้เป็นไง บ้านที่สวยงามนะคะ ดูต่อที่ตัวบ้านค่ะ ห้องแรกห้องอะไรเอ่ย bedroom bedroom ก็คือ ห้องนอนค่ะ ต่อไปค่ะ เอาดินสอชี้ตามนะคะ ใครไม่รู้ให้เขียนคำแปล ให้เขียนความหมายไว้ด้วยนะคะ bathroom bathroom ห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำต่อไปค่ะ bedroom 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 คือห้องนอนนะคะ ลงมาที่ภาพล่างซ้ายนะคะ kitchen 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 นะคะ ไม่ใช่ chicken นะ kitchen ก็คือ ห้องครัวนะคะ ถัดต่อไปคือห้องอะไรเอ่ย dining room dining room ห้องรับประทานอาหารนะคะ ส่วนห้องสุดท้ายนะคะ living room living room ห้องอะไรเอ่ย ห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนดูที่ประโยคด้านล่างค่ะ This is my house. This is my house. This is ก็คือ นี่คือบ้านของฉันนะคะ my my แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ possessive adjective นะคะ วางหน้าคำนามนะคะ นี่คือบ้านของฉันนะคะดินสอชี้ตามนะคะ There are many rooms in my house. There are many rooms in my house. เป็นยังไงคะ Many rooms ก็คือ มีจำนวนหลายห้องอยู่ในบ้านของฉันนะคะอ่ะต่อไปค่ะ We sleep in the bedrooms. We sleep in the bedrooms. We คือพวกเรานะคะ พวกเราเนี่ยนอนในห้อง ห้องอะไรเอ่ย ห้องนอน เห็นคำว่า bedrooms เติม s ไหมคะแปลว่าห้องนอนเป็นยังไง เป็นพหูพจน์มีมากกว่าหนึ่งนะคะอ่ะ ประโยคต่อไปค่ะ We cook in the kitchen. We cook in the kitchen. พวกเราทำอาหารในห้องครัวนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ We have breakfast, lunch and dinner in the dining room. เขาบอกว่าอะไรคะ We have breakfast ก็คือ พวกเรารับประทานอาหารเช้า lunch เที่ยง and dinner in the dining room ก็คือ และอาหารเย็นในห้องรับประทานอาหารนั่นเองนะคะอ่ะ ประโยคต่อไปค่ะ We take a shower in the bathroom. We take a shower in the bathroom. พวกเราอาบน้ำในห้องน้ำนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ We watch TV in the living room. We watch TV in the living room. อันนี้พวกเราดูทีวีในห้อง ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะคำว่าทีวีคือ television television นะคะเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ จากห้องต่างๆต่อไปนี้ค่ะภาพแรกห้องนี้เลยค่ะห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย ห้องที่นักเรียนใช้นอนหลับพักผ่อน เรียกว่า bedroom bedroom ต่อไปเลยค่ะ ห้องต่อไปเวลาเราไปรับประทานอาหารเราไปที่ห้องไหนเอ่ย ห้อง dining room dining room ห้องรับประทานอาหารนะคะ อ้าว ต่อไปเลยค่ะ ห้องนี้คือห้อง bathroom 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 ก็คือห้องน้ำนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เวลาเราจะไปประกอบอาหารเราไปที่ห้อง ห้องนี้เลยค่ะ ห้องครัว kitchen kitchen ห้องครัวนั่นเองนะคะ อ่ะ เวลาเรากลับจากที่ต่างๆเหนื่อยๆเราไปนั่งเล่นที่ห้องไหน ห้องนี้ค่ะ living room living room ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะคำศัพท์เรียนรู้ของวันนี้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำลงในสมุดของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดร่วมกันนะคะอ่ะพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปดูภาพนี้กันเลยค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์นะคะ ซึ่งจะมีหมายเลขอยู่หน้าคำศัพท์นะคะอ่ะ number one นะคะ bedroom number two kitchen number three living room number four dining room the last number five bathroom นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำหมายเลขไปช่วยกันเติมลงในช่องว่างที่อยู่ในภาพ เห็นภาพไหมคะในเมื่อเราเข้าใจแล้วไปช่วยกันเติมหมายเลขห้องต่างๆเลยค่ะนักเรียนคะ ดูภาพบนสุดทางด้านซ้ายมือของนักเรียนค่ะภาพบนสุด เป็นภาพอะไรเอ่ย ห้องอะไรคะห้องนอนนะคะคำศัพท์คำไหนที่แปลว่าห้องนอนเอ่ย หมายเลขอะไรคะ number one number one bedroom bedroom นะคะต่อไปค่ะ ช่วยกันคิดค่ะ รูปภาพที่สองนะคะที่นักเรียนเห็นคือห้องอะไรเอ่ย ควรเอาหมายเลขอะไรมาเติมถูกต้องค่ะ number five เอาหมายเลข 5 มาเติม ซึ่งคือห้องอะไรเอ่ย bathroom bathroom ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ รูปภาพที่ 3 บนสุดนะคะ ขวามือของนักเรียนค่ะห้องที่เห็นคือห้องอะไรคะ ใช่แล้วมีเตียงนอนด้วยคือห้อง bedroom bedroom เอาหมายเลขอะไรมาเติมคะ หมายเลข1 number one มาเติมนะคะ อ่ะ มาดูที่ภาพด้านล่างค่ะ ภาพล่างทางด้านซ้ายมือค่ะ ภาพแรก สิ่งที่นักเรียนเห็นคือห้องอะไรเอ่ย ห้องครัวนั่นเอง ศัพท์คำไหนที่แปลว่าห้องครัวคะ Number two kitchen number two kitchen ต่อไปเลยค่ะ ภาพถัดไปคือ ห้อง dining room นะคะ dining room คือ ห้องรับประทานอาหารนะคะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข 4 number 4 นะคะอ่ะ the last picture ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพสุดท้ายที่นักเรียนเห็นคือ ถูกต้องแล้ว living room living room คือ ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนั้นนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปลงในสมุด exercise นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้า See you again next time. Goodbye. ทำแบบฝึกหัดลงในสมุด exercise นะคะ Number one, what is the name of each room? อ่ะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนหมายเลข number one to number five เอาไป ตอบลงในสมุดนะคะว่าหมายเลขที่เขาให้ไปเนี่ย คือห้องอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ดูตอนที่ 2 ค่ะ Number two, in which room do you นะคะ แล้วเขาก็ให้ตัวอย่างมาให้อย่างเช่นคำว่า eat นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำมาแต่งประโยค เช่น I eat breakfast at the dining room นะคะ และก็อีก 5 ข้อ number one to number five นะคะ sleep, eat, take a shower, watch TV, cook นะคะนำทั้ง 5 คำนี้เนี่ยแต่งประโยคนะคะ โดยให้มีห้องต่างๆนะคะ ว่าคำศัพท์ที่เขาให้ไปเนี่ยอยู่ในห้องอะไรบ้างนะคะ